สวัสดีค่ะเชฟตู่นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำโดนัทคัพเค้กค่ะ เรามาดูส่วนผสมของโดนัทกันก่อนไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะที่เราใช้จะเป็นแป้งบัตเตอร์ค่ะ เดี๋ยวปริมาณนะคะว่าเราใส่กี่กรัมเดี๋ยวเราไปลงสูตรไว้ให้นะคะ เนยละลายค่ะ เราจะใช้เป็นเนยมาการีนหรือว่าเนยสดก็ได้นะคะ นมข้นจืดค่ะ ไข่ไก่ น้ำเปล่า พอเราได้ส่วนผสมครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงขั้นตอนการผสมแป้งได้เลยค่ะ อันดับแรกทุกคนค่ะ เราก็จะเทของเหลวลงไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่า นมข้นจืดค่ะ ไข่ไก่ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนค่ะ แล้วก็ใส่แป้งบัตเตอร์ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเนียนนะคะ เราก็ใส่เนยลงไปได้เลยค่ะ ปาดลงให้หมดเลยนะคะ เราก็ใช้ตะกร้อมือคนเหมือนเดิมค่ะ พอเราคนแล้วนะคะ เราได้แบบลักษณะของแป้งเนียนแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นเราก็เทใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ เห็นไหมทุกคนลักษณะของแป้งคือจะเป็นริบบิ้นพับไปพับมาเลยนะทุกคนค่ะ แป้งเนียนมาก หลังจากที่เราเอาแป้งใส่ถุงบีบไว้แล้วนะคะพี่ๆจ๋า เราก็จะทำการวอร์มเครื่องค่ะ แล้ววันนี้นะเชฟใช้เป็นเครื่อง 4 in 1 นะคะพี่ๆจ๋าของ Bake with Aun นะคะ และพิมพ์ที่ใช้นะจะเป็นพิมพ์โดนัทจิ๋วค่ะ อันดับแรกเราจะทำการเคลือบพิมพ์ก่อนค่ะพี่ๆจ๋า และเราก็จะวอร์มเครื่องไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบแป้งใส่ที่พิมพ์กันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เครื่องของเรานะคะ ได้พร้อมแล้วค่ะ นี่ เปิดออกมานะคะ ตัวนี้เชฟได้ทำการทาน้ำมันเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกเราก็บีบแป้งลงไปได้เลยค่ะ เราจะบีบแป้งไปตรงที่ริมก่อนนะคะ แถวริมก่อนพี่ๆจ๋า สุดท้ายก็จะเป็น2ชิ้นตรงกลางค่ะ เราจะใช้เวลาในการอบโดนัทนะคะ ทุกคนค่ะ 3 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้โดนัทของเราครบ 3 นาทีแล้วนะคะ ว้าว สีเข้มไปค่ะ ทุกคน แต่ถ้าเราอยากได้สีอ่อนกว่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ เราก็อบแค่ 2 นาทีครึ่ง แต่ตัวนี้เชฟอบไปที่ 3 นาทีค่ะ เราจะใช้เป็นไม้พายซิลิโคนแคะออกนะคะทุกคนค่ะ นี่ แต่ถ้าเราใช้ของที่มีคมนะมันจะทำให้พิมพ์ของเราถลอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นต้องใช้ที่เป็นซิลิโคนนะคะพี่ๆจ๋าหลังจากนั้นนะที่เราทำ โดนัทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะพักไว้ให้เย็น ระหว่างที่เราพักไว้ให้เย็นเราก็จะทำการตีครีมบัตเตอร์กันค่ะเรามาดูส่วนผสมของบัตเตอร์ครีมกันค่ะ ว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยจะเป็นเนยเหลืองหรือว่าเนยมาการีนค่ะ เนยขาวค่ะ หัวนมผงนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ นมข้นหวานค่ะ ส่วนผสมนะพี่พี่จ๋าพี่พี่ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราจะลงสูตรไว้ให้นะคะ แล้วก็สีที่เราใช้นะคะ เป็นสีผสมอาหารสีชมพูค่ะ เราจะทำเป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มตีกันได้เลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่ส่วนของเนยขาวลงไปก่อนค่ะ นี่เราต้องตักลงแบบนี้เลยนะทุกคนก็เนยเหลืองค่ะ ปาดลงให้หมดเลย แล้วก็ตามด้วยหัวนมผงค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะทำการตี เราจะตี3อย่างนี้ให้เข้ากันจนเป็นสีขาวนวล และเราค่อยใส่นมข้นหวานค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเครื่องตี 3.5 ลิตรนะ หลังจากที่เราตีครีม3อย่างนะคะ ทุกคนขาก็จะมีเนยขาว เนยเหลืองแล้วก็หัวนมผง ตอนนี้เป็นสีขาวนวลแล้ว เราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปนะ ในระหว่างที่เราใส่นะเชฟจะทำการตีไปด้วยนะคะ ทุกคนขา หลังจากที่เราใส่นมข้นหวานไปแล้ว เราจะตีครีมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เป็นสีขาวนวลอีกรอบนึง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ทุกคนค่ะหลังจากที่ครีมของเราเริ่มเป็นสีนวลแล้วนะคะ เราก็จะใส่สีผสมอาหารลงไปค่ะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะทุกคนเราไม่ต้องใส่สีเข้มมากนะ ทุกคนคะหลังจากที่เราผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ครีมก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พี่ๆจ๋าดูเนื้อครีม สีกำลังพอดีเลยค่ะ พี่ๆเราใส่ไป 5 หยดนะคะ พอได้ครีมแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ถุงบีบค่ะ แล้ววันนี้นะ เชฟใช้เป็นหัวบีบ 6 แฉกนะคะ ทุกคนขาหรือว่าเบอร์ 852 พี่ๆจ๋าไปหาซื้อที่ร้านเบเกอรี่ได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะต่อไปเราก็มาดูขั้นตอนการบีบคัพเค้กกันค่ะ และถ้วยนะคะที่ใช้นะคะเป็นถ้วยคัพเค้กขนาด 843 นะคะพี่ๆจ๋าเราก็นำโดนัทจิ๋วของเรามาใส่ในถ้วยคัพเค้กเลยค่ะ แล้ววันนี้นะเชฟจะทำประมาณ 6 ชิ้นนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาโดนัทจิ๋วใส่ลงไปค่ะ เราก็ใส่ครีมนิดนึง จิ๋วลงไปอีกชิ้นหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการปาดครีมค่ะ เดี๋ยวเชฟจะบีบทีเดียวเลย หลังจากที่เราบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้สไปตูล่าปาดหน้าให้เรียบค่ะ พอเราปาดเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการบีบดอกกันค่ะ หลังจากนั้นทุกคนคะเราก็จะแต่งด้วยเม็ดมุกแบบนี้ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูโดนัทคัพเค้กดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมไปทำตามกันนะคะสำหรับเมนูนี้เชฟขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันเมนูหน้าค่ะ